อิสระ มันเข้าสู่ร่างกาย พอเข้าปุ๊บ มันจะจับอันดับแรกเลย คือจะจับกับใครครับ จับกับไขมัน พอจับกับไขมันเราก็ต้องเอาส่วนที่เป็นวิตามินที่ไปป้องกันไขมันได้ ตัวนั้นก็คือวิตามิน อี วิตามิน อี เข้ามาทำหน้าที่ นะฮะวิตามิน อี โทคอฟีรอล พอวิตามิน อี เนี่ยมันรับอนุมูลอิสระมาปุ๊บเนี่ยนะฮะตัวมันรับปุ๊บตัวมันก็กลายเป็นโทคอฟีรอลโทโคไตรอีนอลตัวนี้ก็คือเป็นฟอร์มที่มันเป็น free radical ไปแล้ว นะครับแต่ตัวมันเนี่ยสามารถที่จะย้อนกลับมาใหม่ได้ มันต้องใช้วิตามินซี อ่าต้องใช้วิตามินซีวิตามินพอมันมาร่วมปุ๊บวิตามินซีก็จะดึงไออนุมูลอิสระจากตัวมันเนี่ยกลับเข้ามาในตัววิตามินซีวิตามินซีก็จะหมดฤทธิ์ แต่กระพอวิตามินซีมันหมด ตอนแรกวิตามินอี โดนอนุมูลอิสระมาตัวมันก็ไม่ทำงานแล้วนะเพราะมันหมดสภาพไปแล้วแต่มันสามารถมาดึงอิเล็กตรอนตัวนี้ให้กับวิตามินซีพอวิตามินซีได้รับอิเล็กตรอนจากมันตัวมันก็ตัวมันก็กลายเป็นแบบ ไม่ไม่ไม่เป็น free radical คือตัวมันกลับมาอยู่ในฟอร์มทำงานใหม่ได้ ขณะเดียวกันวิตามินซีก็จะก็ก็ก็เมื่อรับเมื่อรับอนุมูลอิสระมาอยู่ในตัวมันวิตามินซีก็หมดฤทธิ์เมื่อวิตามินหมดฤทธิ์มันก็ต้องอาศัยกลูตาไทโอน เข้าใจยังฮะซึ่งกลูตาไทโอนมาจากอะไรเมื่อกี้ตอนตอนผมพูดตอนตอนนี้ไม่ค่อยได้พูดให้เราฟังก็ตัวนี้มาย้ำให้เราบอกกลูตาไทโอนก็จะอยู่ในทั้งสองฟอร์มแต่การทำงานกลูตาไทโอนมันก็ต้องมี เอ็น เอ ดี เป็นเอนไซม์ตัวนึงเข้ามาช่วย นะครับเพราะตรงนี้ที่แล้ววันทุกวันนี้ที่โลกทุกวันนี้บอกว่าอันเราไปกินเราไปฉีด เอ็น เอ ดี กัน คุณฉีด เอ็น เอ ดี คุณฉีดตัวนี้ตัวเดียว ตัวพวกนี้คุณไม่มี มีความหมายไหม แล้วถูกเขาหลอกทำง่าวอะไร ง่าว มันมีครบทุกตัวอยู่ในนี้หมดเลย นี่มีครบทุกตัวแล้ว ทั้ง เอ็น เอ ดี ทั้ง เอส โอ ดี มีครบหมด นอกเหนือจากนั้น อ๋อนี่เซเลเนียมเราพูดไปแล้วไม่ต้องละผมพยายามย้ำให้เราเห็น อันนี้ผมก็จะให้เราเห็นว่ามันการทำลาย ดี เอ็น เอ damage ได้โดยวิธีอะไรนะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่อง sirtuin gene